ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะครับอยู่ในเกม Zone4 Extreme ของเราอีกเช่นเคยครับทุกคนและสำหรับคลิปนี้ก็เป็นรายการใหม่ แต่เป็นเหมือนจะเป็นรายการเดิมแต่เอามาทำใหม่ผมจะเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งครับโดยการ ลบตัวละครจาก ID นี้ออกไปหมดทุกตัวเลยนะครับ ID นี้ถวายเพื่อรายการนี้ก็คือรายการสายฟรี EP 1 นะครับซึ่งมีคนถามกันเข้ามาเยอะมากแล้วก็มีคนขอให้ทำรายการสายฟรีเนี่ยขอให้ทำอีกนะครับแล้วก็มีคนทักเข้ามาถามเรื่องเก็บเวลเรื่องเก็บตังค์ผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยนะครับซึ่งจะรวมอยู่ในรายการนี้เลยใครที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือสายฟรีกดติดตามไว้นะครับผมสำหรับรายการนี้ผมจะแนะนำไปทีละคลิปนะครับผมว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับถึงจะได้ของมาใช้ได้ M มาใช้ได้เวลขึ้นไวอะไรเงี้ยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวอันดับแรกผมขอ ลบตัวละครออกทั้งหมดเลยผมขี้เกียจสมัครใหม่คือเพราะอะไรหนึ่งเลยขี้เกียจใช้ไอแอปล็อกอะไอแอปล็อก2ชั้นอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าเขาใช้หรือเปล่านะตอนนี้แต่ไม่ขี้เกียจสมัครด้วยแหละ <laughs> ก็เลยใช้ ID เก่าด้วยนะครับเพราะว่าไม่ติดเขาเรียกว่าอะไรวะติด EXE เหรอใช่ไหมแต่ของมันเยอะมากนะเนี่ยของ ID ไก่ ID นี้เยอะอยู่พอสมควรนะท่านผู้ชมขวดมานาเนี่ยเยอะมากเนี่ย2ก็มี5อันเนี่ยเห็นไหม ตั้งร้านใบ GE แต่มันแลกเปลี่ยนไม่ได้ครับก็เลยโยกของไปไม่ได้นะคูณ 200% 3 วันครับเนี่ยใบ GE มาอย่างเงี้ย ล้างอรีอต้องบอกเลยว่ากระทืบไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับเพราะว่าสละ ID นี้เลยเพื่อรายการสายฟรีเลยโดยเฉพาะนะครับของเก่าๆพวกปืนฉีดน้ำพวกบอสเนี่ยมีหมดเลยนะครับของในตัวมีเมจิกอีกด้วยโอ้โหมีการผนึกอีก2อันดูของในคลังครับ BR มาอีกแล้ว ถังล้างครับของอย่างเยอะตั้งลงตั้งร้านบอกเลยกดไลค์ก่อนไปรับชมคลิปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลบตัวละครแล้วนะครับถวายเพื่อ ID นี้เลยเนี่ย ID นี้ก็มีไอตัวนี้ก็มีอีกนะเนี่ยพวกผนึกอ่ะพวกผนึกพวกไอเทมต่างๆกันแตกก็มีอีกนะครับบอกเลยว่าเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะครับลบ character แล้วตัวละครจะถูกลบหายไปเวลาเที่ยงคืนโอเคปกติมันลบเลยไม่ใช่เหรอวะทำไมต้องรอเที่ยงคืนวะโอเคลบหมดทุกตัวแล้วรอเที่ยงคืนนะครับตัวละครก็จะหายไปเดี๋ยวเราจะมาสร้างตัวละครใหม่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เริ่มเล่นใหม่ทั้งหมดนะครับโดยบอกเลยว่ารายการสายฟรีก็คือสายฟรีจะไม่เติมเงินสักบาทเดียวจำไว้เลยนะครับผมจะไม่เติมเงินสักบาทเดียวนะครับสำหรับ ID นี้ส่วนคลิปนี้จะได้ลงวันไหนก็ยังไม่แน่ใจนะซึ่งผมอาจจะไม่ได้ทำลงวันต่อวันนะท่านผู้ชมอาจจะเล่นสัก 3-4 วันแล้วรวมมารวมคลิปเดียวอะไรเงี้ยนะครับท่านผู้ชมกิจกรรมฮาโลวีนนะครับที่ยังเหลืออยู่ก็คือ28 29 30 31เหลืออีก4วันนะครับที่เราต้องหมุนอันนี้ผมคิดมาช้าเกินไปรายการนี้ถ้ามาตั้งแต่ฮาโลวีนมาเนี่ยเราน่าจะได้ของฟรีมาใช้กันเยอะมากนะครับสำหรับสายฟรีแต่เสียดายผมมาช้าไปพวกไข่พวกอะไรผมกดมาหมดแล้ว <laughs> เหลือแต่พวกสว่านพวกเบ็ดพวกเปลี่ยนแร่ส่องอะไรเงี้ยส่องก็ออกมาแล้ว5อันอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่ารอเที่ยงคืนแล้วกันรอตัวมันรีออกหมดก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาดำเนินรายการต่อโอเคครับผมทุกคนก็เป็นเวลา 1:00 แล้วผมหลับไปชั่วขณะโอเค มา เรามาเริ่มกันใหม่ครับทุกคนสายฟรี EP ที่ 1 ฝากติดตามรายการนี้ด้วยนะครับทรงโงกุลเป็นคนตั้งอย่างวะ เอ้ย ตั้งได้เฉย <laughs> นี่ไม่ต้องซ้อมหรอกขี้เกียจนะครับ ออกเลยกดออกเลย โอเค ได้เงิน 600 เซน อันดับแรกรับ quest มาก่อนเลยเวล2ครับ สะสมการต่อสู้ PVP 5 ครั้งครับผม ชนะ PVP 3 ครั้ง ชนะ PVP 25 ครั้ง PVP ทั้งนั้นเลย ก่อนจะไปทำ quest เดี๋ยวเราไปเล่นกิจกรรมฮาโลวีนก่อน วันนี้วันที่ 28 แล้ว 28 29 30 31 อีก 4 วัน เราจะร่วมกิจกรรมฮาโลวีนได้นะครับท่านผู้ชม มาซึ่งตอนนี้กิจกรรมนี้ผมรับไปเยอะแล้วพอสมควรนะ <laughs> ก็มาทำช้าไปนะรายการนี้เพิ่งมานึกออกคนทักมาถามกันเยอะมากนะครับสำหรับมือใหม่สายฟรีนะครับ เก็บวงเก็บเวลหาตรงหาตังก็นี่แหละสำหรับสายฟรีเลยก็คือกิจกรรมฟรีนะครับท่านผู้ชม ขออภัยเลเวลคุณยังไม่ถึงขั้นต่ำตามเงื่อนไขที่กำหนดเย็ดเคเวลไหนวะเนี่ย เราต้องทำให้ถึงเวล10ก่อนนะครับ ตอนนี้ PVP ไม่รู้ว่ามีคนเล่นหรือเปล่าตีหนึ่งรับ quest มาก่อนนะ อันนี้เล่น PVP 1 ครั้ง แล้วก็จัดการ by X 10 คน 10 ตัว จัดการ by X 10 ตัวนะท่านผู้ชม โอเค ครบ 10 กดออกเลย รับ quest ครับผม ได้ XP 6,000 โอเค เวล3 มี quest ที่มนุษย์ลำโพงอีก แต่ว่าข้างล่างมีอะไรเอ่ย วัวหรือเปล่าเนี่ย วัวยังไม่มานะ quest วัวครับ วัวยังไม่มา อ้าว ไม่ใช่ quest มนุษย์ลำโพงครับ อยู่ที่ยูกี้ครับ อันนี้เล่นอะไรเนี่ย อ๋อ ซื้อขวดเลือด 1 ขวด ขวดละ 500 เลยนะ EXP 9,000 เวล up อีกครับ เวล4แล้วตอนนี้ quest มนุษย์ลำโพงอีกครั้งหนึ่ง ต่อสู้แบบเต็มรูปแบบ เล่น PVP อีก1 โอเค PVP ไม่มีห้องนะท่านผู้ชม เหลือแค่ quest PVP และตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องรอเล่น PVP ตอนเช้า ไม่งั้นก็ตอนเย็นนะครับ กดดูร้านไม่ได้ด้วยเวลไม่ถึง 10 ต้องเวล10 นะ ถึงจะร่วมกิจกรรมได้นะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวรอทำ quest PVP ตอนนู้นแหละ ไม่ตอนเช้าก็ตอนเย็นนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมทุกคน ในระหว่างที่รอเล่น quest PVP ผมก็มาเล่น park นะ 5 ใบมันแจกมานะครับ ก็มาเล่นรอเลยแล้วกัน อัพเวลไป <laughs> ระหว่างที่รอ PVP ก็เล่นอัพเวลไปนะ แต่มันฆ่ายากมากนะท่านผู้ชม จนกว่าผมจะเล่นจบนี่ ยากมาก ยากจริง เลเวลเราน้อยด้วยนะครับ มันก็เลยอาจจะเล่นยากนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เรียกได้ว่าเลือดแทบกระเด็น <laughs> 10 กว่านาทีกว่าจะจบสำหรับ park นะครับ และหลังจากที่ผมเล่น park จนหมดแล้วนะครับ 5 ใบ ผมก็มาเล่น Hunting Zone อีก มันได้วันละ 5 รอบนะครับท่านผู้ชม ก็มาเล่นเก็บ EXP นะครับ เนี่ยเวลาเราเตะมันจะแตกต่างกันนะ แต่ละตัวก็จะมี 12 EXP 14 EXP 17 18 EXP นะครับผมจะยังไม่ฆ่าบอสนะครับแล้วก็เก็บ EXP ไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันเก็บ EXP ได้เรื่อยๆมั้งถ้าผมจำไม่ผิดไม่รู้ว่ากี่นาทีนี่แหละแล้วมันจะตัดเหลือแค่1 EXP นะซึ่งผมพลาดครั้งหนึ่งนะครับ โดยการมาฆ่าบอสช่วงมันได้แค่1 EXP อ่ะก็เลยแบบ พลาดเลยนะครับเหมือนมันเล่นนานไปมัน EXP มันมาแค่1อ่ะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กอะไรหรือเปล่านะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม และหลังจากนั้นผมก็มาเล่น PVP นะท่านผู้ชมก็ ไม่รู้ว่ากี่ครั้งน่าจะประมาณ10ครั้งได้นะแต่ชนะแค่ 3-4 ครั้งเอง โอเคมาทุกคนทำ quest PVP เสร็จไปแล้วมารับ EXP มาอีกตอนนี้เวลใกล้จะถึง10แล้วนะครับก็ต้องรอ free zone นะอันนี้คือการสร้างปาร์ตี้อันนี้เราสร้างได้เลยสร้างปาร์ตี้เสร็จโอเครับ quest EXP อีก 15,000มี quest อีกครับอันนี้เล่น park โอ้โหผมเล่นหมดไปแล้วผมไปเล่น park หมดแล้วนะบัตร park ที่เขาแจกมา5ใบนะครับโหลง1รอบเร็วสุดผมทำเวลาได้ดีสุดก็คือ9นาทีนะครับผม9นาทีนะเล่น park นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเลือกสายกันครับผมท่านผู้ชมเอาเป็นจูโดนะครับไม่เคยเล่นเลยนะจูโดเอาจริงส่วนมากผมเล่นแซมโบเล่นฮับเล่นมวยไทยถ้าเป็นสายธรรมดานะไม่ใช่สายเติมนะนี่ครั้งแรกเลยนะที่ผมเล่นจูโดเนี่ย ตั้งแต่ Zone4ยุคแรกเลยครับ โอเค เห็นไหมเกือบตายทีเดียว เฮ้ยมากิ่งเลยช่วงท้ายวะเนี่ย เวน โอเคเราเลือกสายเสร็จเราก็จะได้ยูนิฟอร์มกับ skill +0มานะครับท่านผู้ชมกดใช้ไปเลยครับ skill +0นี่เราจะใส่ได้ทุกท่าแต่ที่จริงอ่ะถ้าเราไปซื้อ skill +0ที่เป็นของที่สามารถแลกเปลี่ยนได้อ่ะ มันจะใช้เวลนะท่านผู้ชมโอเคเราเวล10แล้วเราสามารถไปเล่นกิจกรรมฮาโลวีนได้แล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปเล่นกิจกรรมฮาโลวีนกันเพื่อเอาสว่านมาขุดต่อนะครับท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมผมอ่านกติกาเงินดีสามารถไล่ไปได้1ครั้งและผู้เล่นจะต้องมีเลเวล20ขึ้นไป โอ้พลาดจริงๆที่เราลบตัวละครออกไปหมดเลยไม่เหลือเลยซึ่งผมก็ต้องกลับไปเล่นให้ถึงเวล20โอ้โหเราจะหมดวันแล้วด้วยบ่าย 3:30แล้วท่านผู้ชมจะทันเที่ยงคืนไหมเนี่ย ถ้าไม่ทันเราเสียสิทธิ์ฟรีนะครับวันนี้เราไม่ได้กดนะมันไม่สามารถสะสมสิทธิ์ข้ามวันได้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปทำให้เวลถึงเวล20ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามอัดคลิปไว้แล้วก็มาตัดลงอีกทีหนึ่งว่า เล่นไปกี่ชั่วโมงเล่นกี่วันนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะถึงเวล20หรือเปล่าแต่อาจจะยากหน่อยนะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนที่ผมเวล20เลยแล้วกันไม่รู้ว่าวันนี้จะถึงเวล20หรือเปล่าต้องรอดูกันครับผมท่านผู้ชม หลังจากที่ผมเล่น PVP อยู่สักพักนะรู้สึกว่าเวลขึ้นยากมากนะครับ ก็มีเงินทุนอยู่ 80,000 นะท่านผู้ชม แล้วก็ไปซื้อ EXP มานะครับ จนเงินเกือบหมดเลย แต่ว่ากดหลอด EXP ไปเนี่ย level up เราก็ได้ เซนมาอีกนะครับ ก็สามารถไปซื้อหลอด EXP มาเพิ่มอีกได้นะครับ และหลังจากนั้นครับผมใช้หลอด EXP ไปถึงเวล 18 นะครับ ซื้อมาจนเงินหมดแล้วนะครับ แต่ว่าพอใช้หลอด EXP ไปเสร็จนะครับ ก็ได้ตังค์มาเพิ่มนะท่านผู้ชม ผมก็เลยไปเล่น PVP ต่อนะครับ จนถึงเวล 20 แล้วก็มาเล่นกิจกรรมฮาโลวีนนะครับ และเปิดได้เดซไซนะท่านผู้ชม โอเคทุกคนสำหรับ quest ผมก็ทำเสร็จไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ level up เป็นเวล 20 นะครับผมทันกิจกรรมพอดีเป็นเวลา 5 ทุ่มนะครับ โอ้โห เล่นตั้งแต่บ่าย 3นะ หนักอยู่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็มี quest ใหม่มานะครับ หลังจากที่เล่น park ไปนะครับ ทุกการ level up นะครับ เราจะได้เงินด้วยนะ แล้วก็ทุกครั้งที่เราลงดันหรืออะไรก็ตาม เราก็จะได้ตังค์ด้วย อย่างเช่น ลงเขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ที่มันเล่นได้ 5 วันอ่ะ โหมด Hunting Zone นะครับ เก็บ EXP ด้วย แล้วก็ได้เงินจากการฆ่าบอสด้วยนะครับ นี่จากเงิน 80,000 นะ ซื้อหลอด EXP มาใช้เงินเหลือ 40,000 เป็นเวล 20 ด้วยนะครับ แล้วก็เหลือสว่านที่เรายังไม่ได้ใช้เลยนะครับ แล้วก็มีเซตเดทเนาะจากการสุ่มกิจกรรมฮาโลวีนนะครับ สว่านมี 3 อันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าจะมี quest อะไรมาให้สายฟรีมือใหม่อย่างเราทำบ้างนะครับท่านผู้ชมฝากติดตามรายการสายฟรีรายการนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมและสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเกี่ยวกับ Zone4 Extreme หรือว่าจะเป็นรายการสายฟรีก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไปแล้ว